สวัสดีครับ พบกับ The Money Mind นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ดีมาก ๆ เลย นั่นก็คือ The Psychology of Money ครับ ประเด็นหลักของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าความสำเร็จเรื่องเงินเงินทองทองมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราฉลาดแค่ไหนเลยนะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรามีพฤติกรรมกับเงินยังไงต่างหากล่ะครับ อ่ะเพื่อเห็นภาพกันชัดๆนะครับ หนังสือเขาเปิดเรื่องมาด้วยเรื่องราวของคนสองคนที่แบบชีวิตต่างกันสุดขั้วเลย คนแรกคือคุณโรนัลด์รีดเป็นภารโรงเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ แต่ตอนเสียชีวิตเนี่ยมีเงินเก็บเป็นล้านล้านดอลลาร์เลยนะ ส่วนอีกคนคือริชาร์ดฟัสโคมันโอ้โห โปรไฟล์นี่หรูมาก จบ เอ็ม บี เอ จากฮาร์วาร์ดแต่สุดท้ายกลับต้องล้มละลายครับ เอ๊ะแล้วมันเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ ใช่ไหมครับ คนที่ดูเหมือนจะไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องการเงิน กลับประสบความสำเร็จได้ ในขณะที่คนที่เรียนมาสูงๆ เป็นผู้เชี่ยวชาญแท้ๆ กลับล้มเหลวซะงั้น คำตอบของคำถามเมื่อกี้นี่แหละครับ ที่นำเรามาสู่หลักการข้อแรกของหนังสือเล่มนี้เลยเลย ก็คือเรื่องของพฤติกรรมมันสำคัญกว่าความฉลาดแบบเทียบกันไม่ติดเลยครับ นี่คือหัวใจของหนังสือเลยครับ คือเขาบอกว่าความสำเร็จทางการเงินเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยทักษะด้านพฤติกรรมล้วนๆ ซึ่งไอ้ทักษะพวกนี้เนี่ยมันสอนกันยากมากนะ ต่อให้เป็นคนเก่งระดับอัจฉริยะก็เถอะครับ ทีนี้เรามาดูกันอีกปัจจัยหนึ่งที่คนมักจะมองข้ามไปนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมีพลังมหาศาลเลย นั่นก็คือบทบาทของโชค แล้วก็ความเสี่ยง ในเส้นทางการเงินของพวกเราทุกคนครับ หนึ่งในล้าน ตัวเลขนี้หมายความว่าอะไร มันเป็นสถิติที่แบบน่าทึ่งมาก แล้วก็จะพาเราไปดูเรื่องราวของบิลเกตส์กันครับ โอกาสหนึ่งในล้านที่ว่าเนี่ยก็คือโอกาสที่บิลเกตส์ได้รับครับ เขาเป็นหนึ่งในนักเรียนไม่กี่คนบนโลกในยุคนั้นเลยนะ ที่ได้จับได้ใช้คอมพิวเตอร์ตั้งแต่ยังเด็ก มันคือความโชคดีระดับหนึ่งในล้านจริงๆที่ทำให้เขานำหน้าคนอื่นไปไกลมาก แล้วก็นี่ครับตัวเลขเดิมเป๊ะๆเลยหนึ่งในล้าน แต่คราวนี้เนี่ยมันคืออีกด้านหนึ่งของเหรียญ ความเสี่ยงมันเป็นอีกด้านของโชคเสมอครับ เคนอีแวนส์เพื่อนสนิทของเกตที่เก่งมากๆ แล้วก็อาจจะได้เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft ด้วยกันเนี่ยต้องมาจบชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุที่มีโอกาสเกิดขึ้นแค่หนึ่งในล้านเหมือนกัน นี่แหละครับที่แสดงให้เห็นว่าพลังของโชคแล้วก็ความเสี่ยงเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน เรื่องของโชคและความเสี่ยงเนี่ยสอนอะไรเรา มันสอนว่าทักษะในการหาเงินกับรักษาเงินเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับ ต่างกันแบบสิ้นเชิงเลย การหาเงินโอเค อาจจะต้องกล้าได้กล้าเสียหน่อย ต้องมองโลกในแง่ดี แต่พอเป็นเรื่องการรักษาเงินไว้เนี่ย กลับกันเลยครับ ต้องมีความถ่อมตัว ต้องมีความกลัวว่าจะเสียมันไปอยู่ตลอดเวลา ลองดูเคสของนักลงทุนในตำนานอย่างเจสซี่ลิเวอร์มอร์ก็ได้ครับ คือเขาเก่งมากนะ ในการทำเงินก้อนโต แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวในการรักษามันไว้ครับ เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การอยู่รอดครับ มันคือทักษะทางการเงินที่สำคัญที่สุดเลย เพราะถ้าเราอยู่รอดได้นานพอเนี่ย มันก็จะเปิดโอกาสให้พลังของดอกเบี้ยทบต้น ได้ทำงานของมันอย่างเต็มที่ในระยะยาวนั่นเอง การอยู่รอดเป็นเรื่องสำคัญที่สุดก็จริง แต่ว่ามันมีกับดักทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่ทำลายการอยู่รอดของคนเก่งๆมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับ นั่นก็คือการไม่รู้จักคำว่าพอ ตัวเลขนี้คือทรัพย์สินของราจัดกุปต้าครับ เขาเป็นอดีต ซี อี โอ ของ McKinsey เลยนะ ก่อนที่ชีวิตของเขาจะพังทลายลงมา คำถามก็คือว่า คนที่มีพร้อมทุกอย่างขนาดนี้ ทั้งเงินทั้งชื่อเสียงทำไมทำไมถึงยังต้องไปเสี่ยงทุกอย่าง เพื่อเงินที่มันมากขึ้นไปอีก คำตอบอาจจะอยู่ในเรื่องเล่าของนักเขียนคนหนึ่งที่ชื่อโจเซฟเฮลเลอร์ครับ เขาเคยบอกกับมหาเศรษฐีคนหนึ่งว่า ผมมีในสิ่งที่เขาจะไม่มีวันมี นั่นก็คือคำว่าพอ โห การรู้จักพอนี่แหละครับ คือทักษะทางการเงินที่ทรงพลังที่สุดเลย คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเนี่ย มันเป็นสงครามที่ไม่มีวันชนะหรอกครับ ทางเดียวที่จะชนะเกมนี้ได้จริงๆ ก็คือ การไม่ลงไปเล่นตั้งแต่แรก และแนวคิดสุดท้ายนี้นะครับ อาจจะเป็นแนวคิดที่สำคัญที่สุดจากหนังสือเล่มนี้เลยก็ว่าได้ มันคือการแยกให้ออกครับ ระหว่างคำสองคำที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิด นั่นก็คือคำว่า รวย กับ มั่งคั่ง ความรวยเนี่ยมันคือการแสดงออกที่มองเห็นได้ชัดเจนครับ เช่น รถหรูๆ นาฬิกาแพงๆ เสื้อผ้าแบรนด์เนม เป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นเห็นได้ง่าย ๆ ว่าเรามีเงิน แต่ในทางกลับกันความมั่งคั่ง คือสินทรัพย์ที่เราเก็บออมมาไว้ แล้วก็นำไปลงทุนต่อยอด ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นครับ แต่มันคือสิ่งที่มอบอิสรภาพและทางเลือกจริง ๆ ให้กับชีวิตเรา หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ตามหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ ความมั่งคั่งก็คือ รถสปอร์ตคันที่เราไม่ได้ซื้อนั่นแหละครับ มันคือเงินที่เราเก็บไว้ ไม่ใช่เงินที่เราใช้จ่ายออกไปให้คนอื่นเห็น เพราะฉะนั้นบทเรียนสำคัญทั้งหมดนี้ สรุปออกมาเป็น สี่ พฤติกรรมที่เราเอาไปปรับใช้ได้เลยครับ หนึ่ง. คือให้ถ่อมตัวเข้าไว้เวลาทำอะไรสำเร็จ เพราะโชคอาจจะมีส่วนช่วยเราอยู่ สอง. ให้อภัยตัวเองเมื่อพลาด เพราะความเสี่ยงมันเป็นของจริง สาม. ให้เน้นการอยู่รอดในเกมการเงินให้นานที่สุด และสุดท้าย สี่. จำไว้เสมอเลยครับว่า คุณค่าสูงสุดของเงิน คือการทำให้เราได้เป็นนายของเวลาตัวเอง และสุดท้ายนี้ครับ ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่าไอการตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทองของเราที่ผ่านมาเนี่ย จริง ๆ แล้วเราทำไปเพื่อให้คนอื่นมองว่าเรารวย หรือทำให้ตัวเรามั่งคั่งจากข้างในกันแน่ ลองนำกลับไปทบทวนกันดูนะครับ